พูดกับแฟนคลับหน่อย
แล้วก็เป็นหน้าอย่างนี้ใช่ไหมโอเค
นั่นนะ
<coughs> อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นสัญจรจริงๆนะคะพวกเราเนี่ยนะคะเป็น ครอบครัวสัญจรจริงๆเพราะคราวที่แล้วนี่เจอกันก็ที่ไทยธนาคารน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายโน่ที่เฉลิมกรุง
สารา
นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยพี่ก็มาอยู่อีสานค่ะอีสานขอนแก่นนะคะ
ว่าแม่นบอ
ก็ แมนอยู
ฉลาด่นะรู้จักเล่นเพลงเนี้ย
นะคะ มา flight เช้ามากวันนี้พี่ตู่นะคะจริงๆต้องมาถึงที่สนามบินดอนเมืองตี 5นั่นหมายถึงพี่ต้องตื่นจากบ้านตี 3นะ
เรามีเราตลอด
แล้วออกมา นี่พี่แหวนก็อยู่ด้วยนะเดี๋ยวให้พี่แหวน say hello ด้วยแต่ได้พี่ตู่ say hello ก่อนนะคะก็ วันนี้เราก็มาทำคอนเสิร์ตไทยธนาคารเพื่อ ไทยธนาคารก็จะทำภูมิใจไทยเพื่อที่จะมอบเงินให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะวันนี้มีน้องๆมหาลัยขอนแก่นมาเยอะแล้วก็มีน้องๆซึ่งเป็นแฟนคลับคนใหม่ของพี่เจี๊ยบนะคะเหมือนกันนะคะชื่อน้อง
ภูมิใจไทย
ตั๊กนะคะมาอยู่ที่นี่ด้วยนะคะกับเราก็เรียบร้อยไปแล้วได้ทักทายกันรู้จักกันไปแล้วนะคะก็อยากบอกน้องๆทุกคนนะคะว่า ฮะ
น้องแพทน้องแพท
โอเคแหมมีคนบอกบทค่ะบอกบทนี่ตาก็ไม่ค่อยดีนะคะมีน้องแพทนะคะน้องแพทพี่มาเมื่อกี้นี่เปล่า